เรื่องไม่ตามไปแล้วเลยนี่นะ
นี่เยก็ทำอะไรกันนี่เย
ไม่ใส่นั่นเลย
ฮะ นี่ก็ทำอะไรกันนี่เยอัลลอฮ์กอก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 เลยเนาะโอ้เลยนี่อะไรนี่ ต้มยำ โอ้ต้มยำเอ้ยเฮ้ยต้มยำอ่าต้มยำเฮียอะไรกันเลี้ยง นี่ปลาตอดก็ยัง
น้ำจุบ
ฮะน้ำชุบ
อืม
ตอดปลาทำไรเนาะประกวด
ป่าประกวดทุ่งประกวด
ล่ะน้ำชุบแมงดาไหมแล้วนี่
มาน้ำจุบมะม่วงสด
อ๋อมะม่วงสดเนาะ
จ้า
สดหน้าบานเลยนะวะ
อร่อยนะ
โอ้ลำตัวยักษ์เลยอ่ะ
ครับ
อืมเนาะ
นั่นแล้วว่าต่อต่อว่างกี่ถึงไป อย่าบอกไว้นั่นไม่เปิด
มาจิ้มเลย
การเตรียมนะ
วันนี้ก็ทำไปประกวดกันแล้วพี่น้องเออ นี่ก็ทำไปประกวดกันนี่ก็ทำประกวดวันนี้เนี่ยกับมีตัง เอ่อไอ้นี่อะไรนี่ใหญ่ๆต้มเออแกงเลี่ยงอ่าแกงเลี่ยงแกงเลี่ยงปลาทอดปลาทอดน้ำจุบอ๋อน้ำจุบบ้านๆเลยวันนี้นี่ครับเดี๋ยวมากินเลยนะครับพี่น้องเออนี่กุ้งโอ้โหตัวเล็กเลยพี่น้องโอ้นี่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  อืม นี่เอ็ด นี่เอ็ดเอ็ดกำปี เลยนี่ครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยมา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  มากินเลยว่าร้อยไม่ร้อยพี่น้องนี่ครับน้ำจุบ อืม ได้อาหารผู้สูงอายุพี่น้องเออ
จานได้กบงานไปในวัดกันนี้ ผู้สูงอายุเอออาหารผู้สูงอายุ อะไรจะมาขวาหาเก่งอยู่เดียว หน้าวัด
อืมร้อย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 
หัวนี้เลยตอนนี้
อืม เฮ้ยจะมีเออร้อย อืม เฮ็ดกับ เฮ็ดกับพี่น้อง อืม ร้อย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  อืม ยำจุบ จุบมากินเลย อืม ร้อยพี่น้องเออ ต้มต้มเปรี้ยวเปรี้ยวมันมัน
ก็โบ้เอิ้นแล้ว
เดี๋ยวเลย
ยายเสียหน้าไหมนะ เบยโบ้เอิ้นแล้ว อีไปก็จะจะมีอีไปว่าที่บ้านไม่ว่า ยายเสียหน้ากันเลย
เราว่าเที่ยวว่าโลดูแบบนี้เราว่าที่บ้านไม่หวานนี่จะปี
นั่งเอง
กลัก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 เอาโอ้ยกลักกลักเอาย่ำเลยดิ โรยเนอะกินโรยกินโรยกินอะไรกันเดียว
อันนี้กินร้อยมาติมือกินอะไร
โรยโอ้ยโรย
คนนี้นะเจ้าสำรับมานะคะ
นั่นเนอะอ๋อจานรับเนาะ จานรับจานรับ จานรับจานรับเลย
ต้อง
จานรับ อืมนี่กับวันนี้ก็ วันนี้ก็ตำกลุ่มพี่น้องเออก็ตำไปโจ้กันดีกว่า
เอามาคนอื่น
ก็ตำไปโจ้กันนี่อ่าต้ม
เอาน้ำจุบมาเอิญ
แล้วก็โอ้ยนี่ได้แล้วได้แล้ว
ไม่เอามาคนในนี้เอิญ
นี่ได้แล้วนี่หรือไม่เลยกินร้อยแล้วนี่
ไม่นี่เลยว่าเติมข้าว
เอาเนอะ
เอิญมา
ไปเติมมันไปเติม
เอาเติมเติมเติมเอาละเติมแล้วเอายังมา เติมเติมยังมาเติม โอ้โหนี่มาจิ้มจิ้มก่อน อืม เคยนี่เจ้าคุณคุณเคยย่องโป้ไหม ไม่จ่ายเอาเคยหน่อย อืมร้อยเลยพี่น้องเออเนี่ย
แปดร้อยแปดสิบห้า
อืม
เจ็ดร้อยแปดสิบห้า
อืม
ไม่ได้ลบแค่ห้าร้อยก่อน
นี่ครับ
ลบห้าร้อย
วันนี้พี่น้องเออวันนี้เต็มเอ่อกลุ่มออโตโมกัน เขาทำไปประกวดกันกับผมต้อง มากินแหลกก่อนจิ้มแหลกก่อนโอ้ร้อยจุดยอดเลยหน้าแดงเลย อืม กลุ่มปะตก อืม ไปเรื่อยๆจังหวะอันนี้
ใส่วันปากมอยลบเด้อ
อืมสุดยอด นี่
อ๋อเส้นเอาตังโอ้
อืม นี่
ใส่เส้นเต้นเนอ
อืม สุดยอดเนอะ
คนเจ็ดสิบเลย เออคนเจ็ดสิบ
สุดยอดเลย นะครับพี่น้อง
ไอ้ที่ออกมานี่เจ็ดสิบนะคือคิดมาเลยใช่ไหม
ใช่
อ
อกมาแล้วเจ็ดสิบนั่นเจ็ดสิบวันนั้นให้เรา
สุดยอด
นี่ลูกนาวนั่นเรานั่นแหละแต่เราเจอมานะสามสิบ
อืมสุดยอดพี่น้องเออ
สองร้อยเจ็ด
อือหือนี่
จานี่ฟ้า
โอ้ตำ แกงเลียง อื้อหือมันมันๆเลยนะครับนี่ นี่ครับมันมันๆเลย
นี่นะ